สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ครูสุภลักษณ์มาแล้วค่ะ รอครูอยู่หรือเปล่าเนาะ ตอบสิ บอกหน่อยสิว่ารอครูอยู่ ครูจะได้มีพลังเยอะๆไง ครูทราบนะคะว่านักเรียนเนี่ยรอครูอยู่ ถ้าไม่รอคงไม่เปิดคลิปดูแน่ๆเลย เด็กๆคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรทราบไหมคะ ลองตอบครูสิ เด็กๆอาจจะบอกว่า ตอบไปแล้วครูจะได้ยินหรอ ได้ยินค่ะ ได้ยินที่ใจ เพราะเราใจถึงใจค่ะ วันนี้จะเรียนเรื่องมาตรา กฎค่ะ เราจะเรียนเรื่องมาตรากฎกันนะคะ มาตรานี้ตัวสะกดจะมากกว่าทุกมาตราเลยนะคะ เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนมารู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
มาตรากฎ คือมาตราตัวสะกดที่ใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกด และพยัญชนะอื่น ที่เมื่อออกเสียงแล้วจะเหมือนใช้ดอเด็กสะกด ได้แก่ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤษี และสอเสือ ซึ่งเมื่อรวมกับดอเด็ก มาตรากฎ จะมีตัวสะกดรวม สิบหก ตัว มาตรากฎ เมื่อใช้ดอเด็กสะกดนะคะ จะเรียกว่าสะกดตรงมาตรา ได้แก่ วัด ติด มืด คิด สะอาด ละมุด ปอด เป็นต้นนะคะ มาตรากฎมีลักษณะอย่างไร เรามาดูกันค่ะ หนึ่ง ใช้เป็นตัวสะกด อย่างที่ครูยกตัวอย่างไว้ให้เมื่อสักครู่นี้นะคะ คือ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤษี และสอเสือ วางที่ท้ายคำนะคะ สอง เมื่อเขียนคำอ่านจะใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกด เช่น กระดาษนะคะ กระดาษ ดาษนี่ใช้สอฤษี แต่เมื่อเราเขียนคำอ่าน เราจะเขียนกระดาษ เป็นดอเด็กนะคะ เป็นดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ นักเรียนคะ เรามาดูตัวอย่างคำที่สะกดด้วยมาตรากฎกันนะคะ อย่างเช่นใช้จอจานสะกดนะคะ มีคำอะไรบ้าง เช่นคำว่าอาจ ดุจ มัจฉา ใช้ชอช้างสะกด เช่นเดช ประโยชน์ ใช้ซอโซ่สะกด เช่นก๊าซ ใช้ดอชดาสะกด เช่นกด ใช้ตอประตักสะกด เช่นปรากฏ ใช้ถอฐานสะกด เช่น อูฐ อิฐ ใช้ทอมันโทสะกด เช่น ครุฑ ใช้ทอผู้เฒ่าสะกด เช่น พัฒนา ใช้ตอเต่าสะกด เช่น บัตร บาท มาตรการ ชาติ ใช้ถอถุงสะกด เช่น รถ ปรารถนา อัด ใช้ทอทหารสะกด เช่น ประเภท ประสาท ใช้ทอธงสะกด เช่น พุทธ โกรธ ใช้สอสลาสะกด เช่น อากาศ โทรทัศน์ ระบบนิเวศ ใช้สอฤษีสะกด เช่น กระดาษ ตรุษจีน ใช้สอเสือสะกด เช่น โอกาส ตรัส ดำรัส ธาตุ ฉันดูภาพ ฉันทราบคำ มาตรากฎคำว่าอะไรคะ จากรูปภาพที่ปรากฏเนี่ยนะคะ เฉลยนะคะ ครูเฉลยเลย บาสเกตบอล หรือนักเรียนจะตอบว่าลูกบาสก็ได้ค่ะ เรามาดูคำต่อไปนะคะ มาตรากฎคำว่าอะไรนะ จากรูปภาพดูสิคะกำลังโกนผมใช่ไหมคะ แล้วมีพระพระสงฆ์มาประพรมน้ำมนต์ให้ขณะที่โกนผม เขาทำอะไรกันคะ ดูซิ มาแล้วค่ะ คำเฉลย บวชค่ะ บวชนี่สะกดด้วยชอช้างเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ ยังอยู่ในมาตรากฎนะคะ คำว่าอะไร ดูจากรูปซิรูปอะไรเนาะ นึกออกไหมคะ นึกไม่ออกครูบอกให้ค่ะ ดูเฉลยเลยค่ะ ครุฑค่ะนักเรียน ครุฑนี้สะกดด้วยทอมนโทนะคะ ต่อไปนะคะ คำว่าอะไรนะ ทุกคนชอบเลยอยากมีเยอะๆด้วย คำนี้ว่าอะไรคะ ที่ใช้ซื้อขาย เวลาเราจะซื้อสินค้านะคะ เราต้องเอาสิ่งนี้ไปให้เขาเพื่อได้สินค้ามา คืออะไร นึกออกยังคะ มาดูเฉลยของครูก็ได้ค่ะ ธนบัตรนะคะ ธนบัตร สะกดด้วยตอเต่ารอเรือสองตัวนะคะ ต่อไปนะคะ ดูสิคะ รูปอะไร เป็นประกายวิบวับเลยค่ะ เป็นอัญมณีนะคะ ใช้ทำเครื่องประดับ แพงด้วยสิคะ อะไรเอ่ย นึกออกไหมคะ งั้นดูครูเฉลย เพชรค่ะ เพชรนี้สะกดด้วยชอช้าง รอเรือนะคะ ฝึกฝนคนเก่ง อ้าว คนเก่งทั้งหลาย พร้อมไหมคะ เรามาดูคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ คำในข้อใด เป็นคำที่ใช้มาตรากฎทุกคำ กอไก่เพศ โกรธา ขอไข่สัตว์ สรรพคุณ คอควาย กระสาบ สะกด งองู สมบัติ ลิขสิทธิ์ คำไหนคะที่ออกเสียง มาตรากฎ ทั้งสองคำในแต่ละข้อดูสิคะ ดูต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะคำที่ใช้มาตรากฎ กอไก่ค่ะ เมื่อเขียนคำอ่านจะใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกด ขอไข่ค่ะ หากใช้ดอชฎาตอปตัก จะอ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกด คอควาย ทอมนโท ทอผู้เฒ่า ถอถุง ทอธง ไม่ได้อยู่ในมาตรากฎ งองู ตอเต่าสระอี ตอเต่าสระอุ เป็นตัวสะกดในมาตรากฎ คิดเลยค่ะ คิดเลยค่ะ ข้อไหนเอ่ย ต่อไปนะคะเรามาถึงข้อที่สามแล้ว ข้อใดมีเสียงคำมาตรากฎมากที่สุด ก นักพรตคิดถึงการบรรลุธรรม ขอ ปลาสลิดทอดรสชาติอร่อยมาก คอ มหาสมุทรเต็มไปด้วยน้ำเค็ม งองู น้องแคทอยากกินขนมเค้กเนยสด ข้อที่สี่นะคะ เพชรมีค่าดุจความรักแท้อันบริสุทธิ์ คำใดสะกดต่างมาตราจากคำอื่นๆ กอเพชร ขอดุจ คอความรัก งอบริสุทธิ์ ไม่ยากใช่ไหมคะ เรามาถึงข้อที่ห้าซึ่งเป็นข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ครูมีที่เว้นว่างไว้ให้นักเรียนเติมนะคะ ไม้มีความสัตย์ประโยคนี้ควรเติมคำใด ก กดสิทธิ์ ขอกดสิทธิ์ คอกดสิทธิ์ งอกดสิทธิ์นักเรียนสังเกตนะคะเวลาอ่านออกเสียงเราจะอ่านกฎและสิทธิ์เหมือนกันทุกข้อแต่ใช้ตัวสะกดใด ที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปเราจะเฉลยกันแล้วค่ะพร้อมไหมคะมาดูเฉลยกันว่าที่นักเรียนเลือกไว้ในใจ ตรงกับที่ครูเฉลยไหม ข้อที่หนึ่ง คำในข้อใดเป็นคำที่ใช้มาตรากฎทุกคำ เห็นหรือยังคะ งองูถูกต้องไหมคะนักเรียนของนักเรียนถูกไหมตรงกับครูไหม สมบัติ และ ลิขสิทธิ์ค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่สอง ข้อใดไม่ใช่ลักษณะคำที่ใช้มาตรากฎ ครูจะอ่านทวนให้ฟังอีกครั้งนะคะแล้วมาดูตัวเลือกที่ถูกต้องว่านักเรียนตรงกับที่ครูเฉลยไหมกอไก่เมื่อเขียนคำอ่านจะใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดขอไข่หากใช้ดอชดาตอประตักจะอ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกด คอควายทอมันโททอผู้เท่าถอถุงทอทงไม่ได้อยู่ในมาตรากฎ งองูตอเต่าสระอิตอเต่าสระอุเป็นตัวสะกดในมาตรากฎ บอกครูสิคะตรงไหมครูเฉลยเลยคอควายค่ะ ตรงไหมคะ เรามาดูเฉลยข้อต่อไปนะคะข้อที่สาม ข้อใดมีเสียงคำมาตรากฎมากที่สุด นับหน่อยนะคะก็ นักพรต คิดถึงการบรรลุธรรม ขอ ปลาสลิดทอดรสชาติอร่อยมาก คอมหาสมุทรเต็มไปด้วยน้ำเค็ม งอ น้องแคทอยากกินขนมเค้กเนยสด ข้อไหนคะมากที่สุด ข้อขอไข่ค่ะมีคำว่าปลาสลิดทอด รสชาติ ต้องนะคะนักเรียนทำถูกต้องนะคะ ข้อสี่ค่ะเพชรมีค่าดุจความรักแท้อันบริสุทธิ์ คำใดสะกดต่างมาตราจากคำอื่นๆกอเพชรขอดุจ คอความรักงอบริสุทธิ์ คำไหนคะ ชัดเจนเลยค่ะคอควายความรัก เรามาดูเฉลยข้อที่ห้ากันนะคะครูเว้นที่ว่างไว้นักเรียนเติม ไม้มีความสัก ประโยคนี้ควรเติมคำใดคะ แต่ครูขอบอกว่ากขอคงอนี้ออกเสียงเหมือนกันค่ะ กดสิทธิ์แต่ตรงไหนที่ใช้ตัวสะกดมาตรากดถูกต้องนึกออกไหมคะ ฟังครูเฉลยเลยดีไหมคะกอไก่ค่ะกฎหมายใช้ดอชดานะคะแล้วสิทธิ์ก็ใช้ทอทหารทอธงสระอิการันค่ะ ฝากไว้ให้คิดนะคะครูจะมีสามคำนะคะ เห็นไหมคะสามคำจะมีหนึ่งคำที่ไม่ใช้คำในมาตรากฎ คำไหนคะรู้ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันนะคะจากสามคำเมื่อสักครู่นี้นะคะ เฉลยว่าทำสมาธิค่ะ คำที่หนึ่งที่ครูให้ไว้ก็คือนั่งขัด สมาธินะคะ และคำว่าทำสมาธิ พยาธิใบไม้ นักเรียนคงจะสงสัยว่าเอ๊ะนั่งขัดสมาธิก็ทอธงสระอิ ทำสมาธิก็ทอธงสระอิ พยาธิใบไม้ก็ทอธงสระอิ แล้วทำไม อ่านต่างกันยังไงคำที่หนึ่งนั่งขัดสมาธินี้ทอธงสระอิเป็นตัวสะกดนะคะในมาตรากฎ ทำสมาธิ ทอธงสระอิตัวนี้ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นนะคะที่มีสระอิเป็นสระผสม เช่นกันค่ะ พยาธิใบไม้พยาธิทอธงสระอิคำนี้ก็ อยู่ในมาตรากฎทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ เรามาฝึกฝนตนเองทำใบกิจกรรมด้วยกันนะคะ หากไม่สะดวกพิมพ์ในใบกิจกรรมไม่ใช่ปัญหาค่ะ นักเรียนสามารถตอบลงในกระดาษ เอ สี่ หรือสมุดแบบฝึกหัดภาษาไทยได้นะคะ
นักเรียนอาจจะบอกว่า มากเหลือเกิน ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆจำ ไปตามเทคนิควิธีการจำของแต่ละคนนะคะ นักเรียนสามารถกำหนดวิธีการจำด้วยตัวเองได้นะคะ ครูจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ส่วนใบกิจกรรมที่ครูจัดให้ นักเรียนทำได้นะคะ ทำเสร็จแล้วส่งให้ครูค่ะ ครูจะรอตรวจนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ สำคัญเลยในช่วงนี้นะคะ ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งค่ะ แต่ถ้าไม่ออกไปนอกบ้านเลย ก็ดีนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ไม่ได้เป็นหมอนะคะ แต่เป็นห่วงค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ